รายวิชา การสอนงาน แนวคิดการสอนงาน ไอ ซี เอฟ International Coach Federation ให้ความหมายของการโค้ชไว้ว่า Coaching หมายถึง การเป็นคู่คิดให้กับผู้ได้รับการโค้ช ในกระบวนการสนทนาที่กระตุ้นความคิด และเป็นไปในทางสร้างสรรค์ ที่ทำให้ผู้ได้รับโค้ชมีแรงบันดาลใจในการนำศักยภาพในตนเอง ทั้งด้านส่วนตัว และด้านงานอาชีพออกมาใช้สูงสุด โคชชิ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เป็นวิธีการพัฒนาพนักงาน นอกเหนือไปจากการฝึกอบรมดังในอดีตที่นิยมกันมาก การโคชชิ่งเพื่อพัฒนาผลงานนี้เองที่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะเป็นวิธีการที่สามารถพัฒนาพนักงานได้อย่างตรงประเด็น และไม่มีต้นทุนที่สูง เหมือนกับการส่งพนักงานไปฝึกอบรม เนื่องจากคนที่จะเป็นโค้ชนั้นจะเป็นพนักงานในองค์กรเอง เช่น หัวหน้า ผู้จัดการ หรือผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญ หรือชำนาญในเรื่องนั้นๆ เรื่องของการโคชชิ่งนั้น ในปัจจุบันยังมีคนเข้าใจผิดอยู่มาก เพราะภาษาไทย แปลว่าการสอนงาน พอเจอคำว่าสอนงาน ก็เคยคิดไปว่าการที่พนักงานมานั่งเรียนกับหัวหน้า หรือการที่พนักงานมาทำงาน แล้วก็มี on the job training ก็เป็นการสอนงาน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด การโคชชิ่งนั้นมันเป็นอะไรที่ลึกกว่าการสอนปกติ มันเป็นทั้งการให้เทคนิคการทำงาน การเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ๆในการทำงาน รวมถึงเป็นการสร้างนิสัยใหม่ๆในการทำงานให้เกิดขึ้นด้วย คนที่เป็นโค้ชนั้นอาจจะไม่เก่งในเรื่องของเทคนิคในการทำงานก็ได้ แต่ต้องมีตรรกะในการคิด เก่งคิด เก่งวิเคราะห์ เพื่อดูว่าคนที่กำลังโค้ชนั้นมีพื้นฐานอย่างไร ต้องเรียนรู้ด้วยวิธีใด และจะทำอย่างไรให้เขาเกิดการพัฒนาให้มากขึ้น แต่ถ้าโค้ชคนไหนที่เก่งทั้งเรื่องงานด้วยก็จะยิ่งดี เพราะจะเป็นโค้ชที่ครบถ้วนในทุกด้าน Grow Model เทคนิคการโคชชิ่งโดยการใช้คำถาม เป็นเทคนิคที่นิยมใช้ในการโค้ชพนักงานที่มีความรู้ มีทักษะที่ดีในการทำงาน เพียงแต่อาจจะยังขาดความมั่นใจ ไม่กล้าตัดสินใจ หรือไม่กล้าที่จะคิดเอง โดยการโค้ชโดยการใช้คำถามแบบนี้กับพนักงานบ่อยๆ ก็จะทำให้พนักงานคิดเองได้ดีขึ้น และกล้าตัดสินใจได้ดีขึ้น เทคนิคการตั้งคำถามที่เป็นที่นิยมกันมากก็คือ Grow Model ซึ่งได้เขียนอยู่ในหนังสือเรื่อง The Tao of Coaching โดย Max Landsberg เป็นการตั้งคำถามโดยมี สี่ ประเด็น ค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นกับพนักงานที่เรากำลังโค้ชได้ ซึ่งคำถามที่ดีช่วยกระตุ้นให้สมองของเราทำงาน ผลิตความคิดชั้นยอดในการแก้ไขปัญหา รวมถึงการทบทวนตัวเองเพื่อวางแผนสำหรับก้าวต่อไปอย่างไม่คลาดเคลื่อนจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ และ Grow Model เป็นแนวคิดพื้นฐานในการโค้ชทีมงาน และโค้ชตนเองที่ผู้นำควรรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีรายละเอียดดังนี้ G คือ Goal หมายถึงการตั้งเป้าหมายขึ้นมาก่อน เช่น เป้าหมายของการพูดคุยกับลูกน้องครั้งนี้คือ การปรับปรุงผลการปฏิบัติงานที่ยังคงห่างจากเป้าหมายที่กำหนด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือการแก้ไขพื้นที่จัดเก็บสินค้า และลานโหลดที่มีพื้นที่จำกัดให้รองรับออเดอร์ได้มากขึ้น เป็นต้น R คือ Reality หมายถึงสถานการณ์จริงในปัจจุบัน เพื่อทำให้ลูกทีมตระหนักว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ความสำคัญของสิ่งที่เกิดขึ้น สาระสำคัญของมันคืออะไร โดยให้ลูกทีมคิด และพูดมันออกมาด้วยตัวเขาเอง หัวหน้าเพียงแค่รับฟังเท่านั้น ห้ามใส่ความคิดเห็นของตัวเองเด็ดขาด หากตอนนี้หัวหน้าต้องการจะโค้ชทีมงานอย่างมีประสิทธิผล ควรปล่อยให้ลูกทีมได้แสดงความคิดเห็นของเขาอย่างเต็มที่ ต่อสถานการณ์ที่พวกเขามองเห็นในมุมมองของเขา เมื่อเขาตระหนักถึงสถานการณ์ด้วยตัวเองแล้ว ย่อมเกิดความกระตือรือร้นที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเช่นกัน O คือ Options หมายถึงทางเลือก เมื่อเข้าใจถึงสถานการณ์ที่ผู้ถูกโค้ชเผชิญอยู่ชัดเจนแล้ว ก็ให้สอบถามลูกทีมว่า เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือแก้ไขต่อปัญหานั้นๆ W คือ Will หรือ Way Forward หมายถึงสิ่งที่ควรทำต่อไป หัวหน้าต้องตรวจสอบข้อตกลงที่ทำร่วมกันกับลูกทีม และช่วยพวกเขาจัดทำแผนเพื่อลงมือทำสิ่งที่เขาควรทำให้ชัดเจน เพื่อจะแน่ใจได้ว่าภายหลังการโค้ชนี้แล้ว เขาจะสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนถึงสิ่งที่เขาควรทำต่อไปอย่างไม่หลงทิศทาง เทคนิคการตั้งคำถามแบบ Grow Model การตั้งคำถามอย่างไรด้วย Grow Model ในบทความ seventy Awesome Coaching Question Using the Grow Model ได้นำเสนอคำถามที่ใช้ในการสอบถามผู้ถูกโค้ชดังนี้ เริ่มต้นด้วยคำถามของ C Coaching การโค้ชที่ดีควรเริ่มต้นที่การมีเป้าหมายก่อน คำถามในส่วนนี้ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเริ่มต้นจากตรงไหน ในการโค้ชทีมงาน หรือแม้แต่การโค้ชตัวเอง ด้วยการทดสอบตัวเองง่ายๆจากคำถามเหล่านี้ เพื่อช่วยให้เราเกิดความชัดเจนขึ้นในการตั้งเป้าหมาย อันจะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้น และไม่หลงทิศทาง คำถามที่ดีช่วยกระตุ้นให้สมองทำงาน ผลิตความคิดชั้นยอดในการแก้ไขปัญหา รวมถึงการทบทวนตัวเอง เพื่อวางแผนสำหรับก้าวต่อไปอย่างไม่คลาดเคลื่อนจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวอย่างคำถาม คุณต้องการอะไรจริงๆในชีวิต ผลลัพธ์อะไรที่คุณต้องการจากความพยายามที่คุณทุ่มเทอยู่ คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ปัญหาติดขัดในงานของคุณที่ยังไม่สามารถแก้ได้ในตอนนี้คืออะไร ถ้ามันแก้ไขได้ จะเกิดอะไรขึ้น อะไรคือประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการตั้งเป้าหมายนี้ คำถามสำหรับ R Reality หลังจากที่เราได้ทราบเป้าหมายที่ชัดเจนกันแล้ว ก็มาถึงการตระหนักรู้ว่า ตอนนี้ตัวเราอยู่บนสถานการณ์ไหน เราอยู่บนเส้นทางที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ กุญแจสำคัญของการตั้งคำถามในเรื่องนี้คือ ความเรียบง่ายและไม่เร่งรัด โดยพยายามกระตุ้นตัวคุณ หรือผู้ถูกโค้ชให้คิด และสะท้อนสิ่งที่เขาคิดออกมา ซึ่งต้องใช้ทักษะการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ ไม่ใช่แค่การซักถามให้เกิดการคิดอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญคือ โค้ชจะต้องไม่หาทางแก้ไข หรือใส่ความคิดของตัวเองลงไปในขั้นตอนนี้ เพราะต้องการแค่ความชัดเจนในสถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้น โดยใช้คำถามต่อไปนี้ ถ้าเส้นทางสู่เป้าหมายของคุณแบ่งเป็น หนึ่งถึงสิบ ตอนนี้คุณอยู่จุดไหน สิ่งที่คุณสามารถทำให้ดีขึ้นได้ในตอนนี้คืออะไร ช่วยเล่าถึงอะไรก็ตามที่คุณได้ลงมือทำแล้วเพื่อไปสู่เป้าหมายนี้ อะไรที่หยุดคุณไม่ให้ก้าวไปยังเป้าหมาย เกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ คุณทำอะไร กับใคร เมื่อไหร่ และบ่อยเท่าไหร่ อะไรคือผลลัพธ์ หรือผลกระทบที่คุณได้รับ คำถามสำหรับ O Options เมื่อเราได้เข้าใจถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเราแล้ว ไม่ว่าเราจะยืนอยู่บนเส้นทางของเป้าหมายที่เราเลือกหรือไม่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญต่อการเลือกทางเลือกต่อไป ที่จะทำให้เรายืนอยู่บนหนทางแห่งเป้าหมาย และสามารถเดินไปต่อด้วยความมั่นใจอย่างมีแผนมากขึ้น และหากไม่ยืนอยู่บนเส้นทางของเป้าหมาย ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้พิจารณาทางเลือกเพื่อเลือกเดินอย่างถูกต้อง ให้หนทางของเรากลับไปยืนอยู่บนเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ ลดการเสียเวลาที่ผ่านมา และใช้เวลาที่เหลือของเรามุ่งสู่เป้าหมายอย่างทรงพลัง มีคำถามควรพิจารณาดังนี้ อะไรที่คุณคิดจะทำต่อไป คุณจะทำอะไรเพื่อให้ได้ผลที่ดีกว่าเดิม หรือเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น อะไรคือข้อดีและข้อด้อยในแต่ละทางเลือกของคุณ ใครที่อาจช่วยคุณได้ สิ่งที่ยากที่สุดหรือท้าทายที่สุดในสิ่งที่คุณกำลังจะทำคืออะไร คำถามสำหรับ W Will หรือ Way Forward หลายครั้งที่การพูดคุยระหว่างกัน หรือแม้การตั้งคำถามตัวเองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนก่อนหน้า จะดำเนินการด้วยดีตลอด แต่ก็กลับไม่มีอะไรคืบหน้าในทางปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการลงมือทำ คำถามในขั้นตอนนี้จะช่วยให้ขั้นตอนที่ผ่านมาต้องจบลงด้วยความล้มเหลว โดยโค้ชหรือหัวหน้าจะทำการตรวจสอบข้อตกลงที่ทำร่วมกับผู้ถูกโค้ชหรือลูกน้อง เพื่อช่วยให้เขาสามารถทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจนในการดำเนินการต่อไป ด้วยคำถามดังนี้ หากกำหนดระดับ หนึ่งถึงสิบ คุณคิดว่าตอนนี้แผนที่คุณวางไว้ประสบความสำเร็จอยู่ในระดับใด โดยให้คะแนน สิบ คือคะแนนสูงสุด จากระดับดังกล่าว คุณตั้งใจจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้แผนงานของคุณก้าวไปอยู่ในระดับที่ สิบ สาม สิ่งที่คุณสามารถทำให้เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สำหรับเรื่องนี้คืออะไร มีใครหรือสิ่งใดที่จะช่วยสนับสนุนคุณได้ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณทำเรื่องนี้ได้สำเร็จสมบูรณ์แล้ว ประโยชน์ของการโคชชิ่ง หนึ่ง เพิ่มผลผลิตในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพของการสอนงานอย่างมืออาชีพได้ตามศักยภาพสูงสุด และสามารถปลดล็อกศักยภาพที่แฝงไว้ได้อย่างเต็มที่ สอง พนักงานเกิดการคิดบวก การคิดบวกช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่พนักงาน เพื่อที่จะกล้าเผชิญกับสิ่งที่ท้าทาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บรรลุได้ตามที่องค์กรต้องการ สาม สร้างผลตอบแทนจากการลงทุน การสอนงานสามารถสร้างการเรียนรู้ และเกิดพฤติกรรมที่เกิดผลสัมฤทธิ์ที่วัดได้ บริษัทส่วนใหญ่ระบุว่าคุ้มค่ากับการลงทุน สี่ ลูกค้าพึงพอใจ เป็นข้อมูลที่ชัดเจนว่าไม่ว่าองค์กรหรือใครก็ตามที่จ้างโค้ชเพื่อสอนงาน ได้รับผลที่พึงพอใจคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอใจ หรือพอใจมากจากประสบการณ์โดยรวม และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีการโค้ชซ้ำในการสอนงาน